คนลูกใครหลานใครก็ไม่รู้มายืนตรงนี้ตั้งนานแคทเดินมาแล้วก็เห็นอยู่ตรงนี้อ่ะคือเขาบอกว่าอยากหนึ่งหนึ่งกับโลแปดด้วย น้องรู้จักโลแปดใช่ไหม แล้วแคทล่ะรู้จักไหม เอฟ ซี ใครมากกว่ากัน ระหว่างแคทกับโลแปด
พี่แคท
อ๋อ เอฟ ซี แคทก่อน เออ น้องอยากเจอโลแปดใช่ไหม ทำไมถึงอยากเจอ
อยากหนึ่งหนึ่ง
โอ้โห อยากหนึ่งหนึ่งตัวแค่นี้อยากหนึ่งหนึ่งเล่นเกมไปแล้วเหรอเราเนี่ย น้องเล่นเกมอะไรบ้าง
โรบอก FreeFire
สองเกม ตึงไหม
ตึง
<gasps> ตึง เวอร์อยากเจอโลแปดขนาดไหน
พัน
<gasps> พันเลยเหรอ โอ้โห แล้วน้องมากับใครเนี่ย
พ่อ
แล้วพ่อน้องไปไหนล่ะ
ทำงาน
เอ้า ทำงานแล้วพ่อไปไหนวะ โอ้งงมากเลย ไป น้องเดี๋ยวพี่พาเข้าไปหาโลแปดกัน ไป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 
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ทุกคนก็น่าจะเห็นต้นคลิปไปเลยนะ ซึ่งน้องผู้หญิงคนเนี้ยเดินทางอ่ะ ตั้งแต่ไกลเพื่อจะมาหนึ่งหนึ่งกับพี่ ซึ่งเป็น เอฟ ซี Cat อยากมาเจอกับโลแปดน้อง เอฟ ซี พี่จริงๆหรือเปล่า
จริง
ผู้ติดตามในช่องพี่เท่าไหร่
ไม่รู้
เฮ้ย เอาดีๆ เอฟ ซี จริงทำไมไม่รู้อ่ะ
มีใช่ไหม
โอ้โห เฮ้ยทำไมปากแซบจังครับ เอฟ ซี คนเนี้ย น้องไหวไหมหนึ่งหนึ่งกับพี่ไหวไหม
ชิว
โอ้ย ได้ได้ คนอย่างน้องพี่เล่นแค่หลับตาเล่นยังได้เลยน้องพี่บอกเลย เด็กตัวเท่าหัวเข่าพี่นะจะมาท้าแบบโอ้โหปากทรงปากแซบอะฮีฮีฮี
ยโมยโม
โอ้โหได้เด้อได้ได้ทุกคนเด็กคนเนี้ยคือเขาจะปากแซบเกินไปละมา น้อง เอฟ ซี พี่มานานยัง
ส่งดิ
ฮะสองวิ ได้ มา คนดูเชียร์ใคร เชียร์ผมกดหนึ่งเชียร์เด็กกระโปรงคนเนี้ยกดสองลูกใครหลานใครครับเนี่ยผมอยากรู้จริงๆว่ะมาทำแบบทรงหงทรงห้าวได้ได้ได้ถือว่าผมไม่อยากตบเด็กอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมตบเด็กนะอย่าหาว่าผมไม่เตือนนะเว้ยนะอย่าหาว่าผมไม่เตือน
คิมุ
โอ้ยได้ได้ปากแซบซะด้วยไงเด็กคนเนี้ยปากแซบซะด้วยไงมามาหนูหนูหนูต่อให้เล่นปืนอื่นเลยนะ หนูไหวไหม
บอย
คิดว่าชนะพี่อะกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อย
เฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้ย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  เอส ซี ตัวด้อยเอ้ยได้
ได้เลย ได้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเราก็มีผมนี่แหละ
First blood.
อืมอะไรนะ
หาใส่บอล
ห้ามใช้ไอวอ
That's what happens when you meet the business end of my fist.
ได้ได้ น้องเขาบอกห้ามใช้ไอวอนะคือผมไม่อยากตบเด็กเลยอ่ะทุกคนมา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  เอา
First blood.
เอ็งอยากโดนไหม ฮะ
ของพ่อนะ
โอ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้ยจะฟ้องพ่อซะแล้ว พ่อพ่อหนูอายุเท่าไหร่ครับพ่อหนูอายุเท่าไหร่
สามสี่ครับ
โอ้โห พ่อหนูอายุสามสิบ พระเจ้าอ่าเป็นมาเฟียไหมเป็นมาเฟียไหม
รุ่นใหญ่
เฮ้ยเอาดีๆพ่อหนูเป็นรุ่นใหญ่เหรอ
ใช่
โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วคุณดูถ้าพี่ตบหนูนี่พี่พี่จะโดนอะไรไหม
มันไม่ฮอน
โอ้โห โดนแน่นอนซะด้วยพูดยังไม่ขอดเลย มาจะฟ้องพ่อเป็นหรือเปล่าเนี่ย มา
เป็นโดน
น้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหน พี่จะต่อให้น้องเล่นแค่ปืน ยู เอส พี ก็ได้นะมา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  นี่ มาดิมาดินี่
เยอะเลย
มาดิ มาดิ เฮ้ย
คิวคูลดาวน์อยู่
น้อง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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ
เลยยิ่ใส มา
้ไม่มาครับไม่มาครับเ
มา มา มา
ฮ้ยเอา
มา
เอา เอา
First blood.
หืมมันไปเบิ
โอ้ยคนดูมันตึงจังวะเฮ้ยน้องทำไมฝีมือน้องตึงจัง
ด ธรรมดา
When one opportunity closes a door,
โอ้ โหคนดู เด็กนี่ไม่ ธรรมดานะเด็กสมัยนี้เล่นเกม
you can just bust that door back open.
ตึงจังวะ
นี่พอใจพอจือนี่นุบอกได้
โอ้ยโอ้ย น้องเขาบอกถ้าไม่พอใจไปเจอใน Roblox ได้ชิบหายแล้วคนดู วัยรุ่นพูดไม่ขอนทำไมแบบว่าห้าวจังวะ ทำไมน้องห้าวจังวะ
ข้าว
ธรรมดาไหม
ธรรมดาต้องยอง
เฮ้ยธรรมดาไม่ต้องยองพระเจ้าคนดู <coughs> ทำไม เอฟ ซี แคทเถื่อนจังวะ นี่ มาดิน้องมาดิน้อง มาดิน้อง มาดิน้องมาดิน้อง
First blood.
<coughs>
อี
มาว่ะมาว่ะมัวมัว นี่ เอฟ ซี ตัวเนี้ย พี่ไม่อยากรังแกเด็กน้อยแบบตรงๆนะคือผมสงสารเด็กอ่ะเด็กมันน่าจะสู้ผมไม่ได้อ่ะอ่ามายิงมายิงอ่ะ ให้หกสกอร์นะต่อให้หกสกอร์นะแคทเธอไปเอา เอฟ ซี ใครมาหนิแคท
เอาซีไม่รู้อ่ะอยู่ก็ย่ามา
เขาบอกเขาเป็นเอฟ ซี แคทเหรอ
ใช่อยู่ก็เดินมาบอกว่า
โอ้
อยากหนึ่งหนึ่งกับโลแปด
ฝีมือนี่แบบไม่ได้เลยว่ะอ่าให้ยิงฟรีเลยน้อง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  มายิงนี่น้อง
ไม่
มายิงมายิงพี่ให้คือสกอร์เลย อ่ะอ่ะอ่ะ พี่ต่อให้เองหกสกอร์เลย
First blood.
คือ
จะกอตายเลย
คือโอ้อย่าเพิ่งดีใจครับพี่ให้เองหกสกอร์
ต้องต่อ
One opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
เอาดีไม่ ให้พี่ต่อเหรอ เดี๋ยวเด็กจะหา คนดูจะหาว่าพี่รังแกเด็กคนดูเชียร์ผมกดหนึ่งเชียร์น้องคนนี้กดสอง น้องนี่ก็ห้าวพอสมควรนะน้องเองอ่ะ ห้าวเกินไปเปล่ามาดิมายิงพี่ดิ พี่แบบไม่ไม่ค่อยมักเลยว่ะเด็กๆห้าวห้าวสมัยเนี้ย
เพิ่งมองกัน
ทำอะไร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 อ่ะเขาเอิ้นอะไรนะ เอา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 
First blood.
เองหลอกพี่เหรอวะน้อง พี่อุตส่าห์ให้เองนะเนี่ย
Opportunity closes a door,
อ้าว อ้าวอ้าว
you can just bust that door back open.
เด็กน้อยคนนี้ห้าวเกินไปแล้วคนดู จะห้าวเกินไปละ เฮ้ย เฮ้ย น้องมีใครรู้จักน้องคนเนี้ยคอมเมนต์มาหน่อยทุกคน ลูกใครหลานใคร แต่พี่ต่อให้เองหกสกอร์นะโอเคไหม
ขอบคุณนางไม่ต้อง
อ้าวอ้าว
ตก
อ้าวได้
อาตูและ
พูดเองนะน้องพูด มา เออเอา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 
First blood.
นี้ไป
พี่ต่อให้พี่ต่อให้เอง
ชิมุ
You can just bust that door back.
อ้าว มาพี่จะให้เองอีกสกอร์หนึ่งน้องสาว คือเองอ่ะห้าวเกินไปละ
น้อง
คือเด็กสมัยเนี้ยถ้าแบบเนี้ยถ้าเองไม่ใช่ เอฟ ซี Cat อ่ะเองน่าจะโดนพี่ซ้อนแกงไปแล้วนะน้องเองรู้จักเปล่า
ไม่
อ้าวอ้าวคำพูดคำจาของเด็กน้อยคนนี้ ห้าวกันไปแล้วห้าวกันห้าวกันไปแล้ว พ่อหนูเป็นรุ่นใหญ่จริงหรือ เปล่า
One oppor- You can just
จริ ง
เอา ดี
bust that door back open.
มีแก๊งไหม
มี
ถึงเวลาที่พี่ต้องเอาจริงแล้วนะสกอร์พี่หกแล้วนะ ไหวไหม
หยิบมา
อ้าวทุกคนขออนุญาตรังแกเด็กคนนี้นะคือ ห้ามมาแต่ไหนวะห้ามมาแต่ไหนวะ นี่ไง นี่ไง
First blood.
มาว่ะถึงถึงเวลาปิดสกอร์เจ็ดหกนะทุกคนอ้าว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 ไม่อยากรังแกเด็กน้อยเลยครับ
แปด โลแปดมีคนมาหา
ใครมาหาครับ
นี่นี่
รังแกเด็กน้อยอยู่รังแกเด็กน้อยอยู่ลูกใครหลานใครก็ไม่รู้ใครครับ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยพี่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 
ทำอะไร ไอ้มันรังแกเด็ก
ไม่ผมต่อให้เขาหกสกอร์
รังแกลูกผมเหรอฮะ
ผมต่อให้เขาหกสกอร์พี่
ลูกจัดการลูก
พี่พี่
เฮ้ยเฮ้ยหยุด
เออผมเล่นไม่ได้เหรอพี่
จัดการลูกจัดการ
พี่
จัดการเลยลูกจัดการเลยยิงหัวยิงหัวลูกยิงหัว เฮ้ยเอ็งอยากโดนเหรอรังแกเด็กเหรอฮะ
พี่ครับ ไม่ไม่ผมต่อให้เขาหกสกอร์ผมตายให้ก็ได้พี่
ยิงหัวเร็ว ไม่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 
ไม่ผมผมนึกว่าพี่ไม่รุ่นใหญ่ไงพี่
ไม่เอ็งทำรังแกเด็กอย่างนี้ไหม
เอาพี่พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่
ไปจัดการลูกยิงหัวลูกยิงหัว
พี่พี่พี่โอ้
First
เก่งมากลูกเยี่ยมเยี่ยม
พี่
เก่งเก่ง
อ่ะอ่ะอันนี้มันผมผมยอมแพ้เขาแล้วเขาโหดมากพี่ อ่ะเอาเอาเอาลูกพี่กลับบ้านเลยครับผมผมไม่อยากเจอแล้วพี่
คราวหน้าจะให้เสถียรอีกนะ
ได้ได้ได้พี่
ไปแอกหน่อยแอกหน่อย
โอ้ยพี่พี่เออใจเย็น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 
บอกเขาครั้งหน้าอย่าห้าวบอกเขาดิ
อย่าห้าอย่าห้าว
โอ้ยได้ได้ได้ครับได้ครับน้องน้องโอ้ได้ครับบ๊ายบาย
บอกบอกเขาอีก เองอย่าห้าว
อย่าห้าว
เองรู้ไหม
เอ็งรู้ไหม
ว่าใครตัวตึง
ได้
ไม่ใช่ไม่ตึง
เออหนู
ประเทศลาว
ไม่เรา
ไม่มีใครตึงเท่าฉันแล้ว
ไม่มี ไม่ตึง ไม่สั่นแล้ว
โอเคหนูหนูหนูตึงที่สุดแล้วหนูหนูกลับบ้านได้เลยครับ
จำไว้บอกเขา
ก็ไม่
ไม่นั้นโดน
แล้วแล้วอ่าพี่พี่มีไอศครีมอยู่เอาเอาไปกินเลยน้องน้องน้องพี่พี่ไม่หิวละพี่ไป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 เลยน้อง ไปเลยกลับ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 บ้านได้เลยครับบ๊ายบายครับเอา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 คอมพี่ไปด้วยไหมเอาหูฟังพี่ไปด้วยไหม
เชิญเชิญหูฟังหูฟัง
อ่ะ โทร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 ศัพท์ iPhone สิบห้า
โทรศัพท์โทรศัพท์เอามาหมดเอามาหมดเอามาหมด
Pro Max พี่เอาไปเลย
เอาหมด
เอาไปเลยพี่มี iPad ด้วยเอาเอาไปด้วยเอาเอาเอาไปเลย
มาเอามาหมดเอามาหมดเออ
พี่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 เอาเอาไปหมดเลยพี่พี่ไม่ไหวละ ไปไปกลับบ้านได้เลย
เฮ้ย กางเกงในด้วย
โอ้ยพี่พี่กางเกงก็จะเอาเหรอพี่พอแล้วมั้งไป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 เลยพี่ บายพี่เจอกันเดินทางปลอดปลอดปลอดภัยนะ เฮ้ย แคทอัดตูแคทอัดประตูอัดประตู
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ขอโทษพี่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 ผมปิดคอมแล้วพี่ เฮ้ยทุกคน
ไปแล้ว
ชิบหายละพ่อเข้ามา
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮียเกือบตายเกือบโดนคุณดูผมปิดปิดปิดคลิปแล้วนะคุณดูบ๊ายบายเจอกันใหม่ผมไม่เล่นกับเด็กแล้วตอนเนี้ยเด็กคนไหนมามาแบบศัตรูพี่อะพี่ไม่รับนะพี่ไม่เล่นกับเด็กใครทั้งนั้นพี่จะไม่รังแกเด็กแล้วนับจากนี้เป็นต้นไปเจอกันคุณดูบ๊ายบาย